สวัสดีครับผมมาลุยกันต่อเลยครับผม Schalke04 ซีซั่นที่สอง part ที่สองนะฮะใน part นี้เนี่ยผมอยากจะเร่งให้มันสุดๆเลยครับเพราะว่าฤดูกาลนี้อย่างที่บอกไปว่าเรายังไม่อยู่ในชุดที่มันสมบูรณ์แบบเนาะบางคนก็ปล่อยยืมบางตัวก็เพิ่งเข้ามานะเพราะฉะนั้นผมจะพยายามเร่งให้มันเร็วสุดแล้วกันนะเรียกว่าอะไรเรียกว่าเร่งแต่ยังยังยังเข้าใจได้อยู่นะมาเริ่มกันดีกว่าว่าแมตช์ที่เรารอคอยอันดับหนึ่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับจะมาเยือนเวลตินอารีนา Schalke04 ฤดูกาลแรกที่ขึ้นมาบุนเดสลีกาผมเจอของหนักเลยห้าแมตช์แรกที่เราฟอร์มดีมากนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผมก็คือถ้าเราชนะบาเยิร์นก็จะแซงเลยใช่ไหมเอ้ยแต้มเท่านี่หว่าใช่ไหมแต้มเท่าแต้มเท่ากันแล้วโคแมนแม่งอย่างเร็ว เร็วไปไหมเพื่อน โอเค เคลียร์ก่อน อามูซาราบีเอ้ยเดี๋ยวมันมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห เกือบไป เฮ้ยโคแมนมันเร็วเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหมันเร็วเกินไปหรือเปล่า หนึ่งศูนย์เลยครับผมบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำอะไรครับเนี่ย คือมันห่างมันทิ้งห่างดื้อๆเลยอ่ะ มันทิ้ง <laughs> มันทิ้งแบบดื้อๆเลยอ่ะ เคนโอ้โหให้มาช่วงนี้ของมูเซล่าแล้วแม่งหนีอีกแล้ว มันหนีโอเคตันสวยมาก จางเข้าบอล เดี๋ยว ฟาวเหรอ ไฟเซอร์ โอ้โหเนี่ยมันถึงบอลก่อนนะ เอาเลยตามบายแฮร์รี่เคน อืมไม่เหลือ โอ้โหมาอีกแล้วโคแมน คิงส์ลีย์โกมองอุเซล่าลิ้วมาโอ้โหแม่งเหมือนซ้อมเกมลุกกับบาเยิร์น ให้มาถึงนูซ่า ล็อกได้อ้าวนูซ่าพลิ้วไปโอ้โหแล้วโดนเสียบตรงนี้ของคิมมินแจ โดนเหลืองเหมือนกันนึกว่าจะแดง โอ้โหมันมาได้เรื่อยๆเลยว่ะ หักมา โอ้โหลาบวิด เซฟเหนื่อยหน่อยนะ โอ้โหแล้วเสียบอลตรงนี้ด้วยนาบลี โอเคไพเปอร์สวยเพื่อน โอ้โหแต่จ่ายบอลอย่างนี้เพื่ออะไรครับเนี่ย โอ้โหแม่งโดนล่อเป้าเลยอ่ะเมเมดแคนมีที่ว่างเอาครับผมเกมสวนโคซุกิ ฮิ โซฮิจิโร่โคซุกิเพื่อเพื่อตีเสมอโอ้โหไม่ได้ตีเสมอตีไข่แตกก็ยังไม่ได้ครับผมโคซุกิอันนี้สินาบลี่ ให้ช่องนี้ของแฮร์รี่เคนไม่น่าเหลือโอ้เซฟได้สวย แคน ออกขวามา อ้าวแล้วกลายเป็นดีครับผมโคซุกิ ลูกนี้เป็นเมสันกรีนวูดลูกนี้กระชากมาแล้วเปิดมาลูกนี้ตีไข่แตกครับผมอันโตนิโอนูซ่า สองหนึ่งอีกสิบนาทีก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บ เอาหน่อยเว้ยนูซ่า ต้องเปลี่ยนกรีนวูดมาไม่ฟิตพร้อมลงเป็นตัวจริงนะเลยใส่มาเป็นแค่ตัวสำรองครับผมกรีนวูด ลากมาเร็วจริงๆนะแล้วก็ตัดกลับมาตรงกลางไม่เหลือนูซ่าโคแมนโอ้โหมันมาอีกแล้วโคแมนเร็วเกินหยุดหยุดหยุด หยุดโอเคสวย เฮ้ย โอ้โหแม่งมาดื้อๆเลยโคมง เอาผมจังหวะนี้จะตีเสมอไหม นูซ่าโอ้โหแม่งหมดก๊อกแล้ว <laughs> เร่งไม่ขึ้นแล้ว ปั่นดูคิมมินแจ แม่งทุกพื้นที่จริงๆ เปิดเข้าไป เป็นเดลิสโผล่ได้แล้วจังหวะสองไฟเซอร์หูยไฟเซอร์ นึกว่าเข้า โอ้โหโขกไกลมากครับผมแต่น้อยเออโอ้โหตำแหน่งตำแหน่งไม่ค่อยดีแต่แม่งสปริงข้อเท้าสุดยอดจริง อีกรอบนึง โอ้เป็นนอยเออร์ขวาสบายเลยครับผมเรียบร้อยจบเกม สองหนึ่งครับผมแพ้บาเยิร์นก็ไม่แปลกอะไรนะแต่เราก็ มาเร่งเครื่องท้ายเกม <laughs> ก็ไม่เป็นไรสมควรแพ้แหละไม่เป็นไรนะเจอบาเยิร์นทีมใหญ่ครับผมเรียกว่ายังดีผมที่กลับมาได้แมตต์ต่อมาผมเราบุกไปเยือนยูนิออนเบอร์ลินครับผมเอาชนะไปได้ สองหนึ่งนะโคซุกิยิงอีกแล้วเหรอโคซุกิมายิงเยอะจังแล้วก็โดนตีเสมอแล้วเจ็บไปครับผมโทซอดแล้วก็มาปิดเกมโดยนูซ่านาทีที่แปดสิบแปดต่อมาเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ผม หนึ่งหนึ่งนะกรีนวูดยิงแล้วนะครับผมยินดีด้วยนะกว่าจะยิงแม่งผ่านไปเกือบสิบแมตช์บุกไปเยือนบกคุ้มครับผมแล้วก็เอาชนะไปได้ สามศูนย์ เลยนะเรียกว่าขาดลอยเลยกรีนวูดนูซ่าแล้วก็เมสันกรีนวูดกรีนวูดเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มยิงต่อเนื่องนะกรีนวูดแมตช์ต่อมาผมบอลทวนเดเวโบคาวเราเจอไมล์ศูนย์ห้าแล้วก็ rotation ตัวแต่ว่าก็ชนะมาได้เหรอวะได้ไงก่อนคารามานยิงท้ายเกมแต่เซกุนเจ็บก็ผมลงเป็นสำรองยังเจ็บเองเหรอวะลงมาเล่นได้เจ็ดนาทีแมตช์ต่อมาผมเสมอกับวอบบัวหรือวอ วูบวกนะครับผมวูบบวกเออหนึ่งหนึ่งนะผมกินวูดโดนใบแดงด้วย ถึงจะไม่มีกินวูดผมแมตช์ต่อมาเราก็เอาชนะไปได้ครับผม สองหนึ่ง กับไฟบวกครับผมเมเมดแคนยิงกับมอตัวสำรองนะครับผมกินวูดนี่คือสรุปมันมีเหมือนเหมือนไม่มีหรือเปล่าวะบิ๊กแมตช์ที่จะเกิดขึ้นครับผมอาร์เบไลป์ซิกจะเปิดเลสบูอารีนานะเจอกับ Schalke04 มาเยือนนะครับผมอันดับสามเจอกับอันดับห้าเรียกว่าน่าประหลาดใจที่เรายังเกาะกลุ่มหัวตารางไว้ได้นะเป็นไปได้ไงวะให้อือหือเรนจ์ลูกนี้หนีไม่ได้ให้มาโอเปด้ายกมาเป็นลิวาโควิดแล้วตัวซ้ำหูเกือบไปบูมการ์เนอร์ชกมาแล้วแม่งเข้าทางดียิงไม่เข้ากรอบบอลยาวเป็นชาวเก้เก็บได้ที่โคซุกิเห็นกรีนวูดวิ่งช่องนี้แล้วครับเมสันกรีนวูดลองก่อนเลยแล้วก็หูยนึกว่าเข้า โอ้โหเมสันกรีนวูดทรงผมแปลกประหลาดมากเลยครับ โอ้โหยิงด้วยขวาดีแล้วนะ อื้อหือแต่ไม่เข้ากรอบมุมการ์เนอร์ยังไงเอามาคนเดียวเลยฮัลโหลเลือกยิงเสาปัดได้ไม่มีใครเข้าเลย ในมุมมาเวจานเป็นกรีนวูด ตรงตัวกูลาซี่ กินวูด ซ้ายมีเอาผมเป็นอันโตนูซ่าด้วยซ้ายต้องลองดูแล้วครับยิงไม่ผ่านอีก ให้ที่ว่างเอาผมเป็นอันโตนูซ่าใช้ความเร็วหนีมาได้เอาตัวโอกาสทองของ Schalke04 อันโตโนนูซ่าลูกถนัดครับผมท่าไม้ตายลูกนี้ไม่เคยพลาดบอกเลย หนึ่งศูนย์ครับผมบุกมาขึ้นนำก่อนอันโตโนนูซ่าจังหวะ counter attack โอ้โหมาดีจริงๆครับผมเหมือนเหมือนจะเสียหลักแต่ว่ายังประคองได้ อือหือยิงดีมากลูกนี้ดิดวาวโอโมดึงเข้าขวาลูกนี้เป็นโอเพนด้าโล่งๆโอ้โหเรียกว่าโควิดมาโควิดไม่ใช่ <laughs> คนละคนแต่ยังเซฟได้อยู่ ลองยิงโอ้โหมาร์ติเนลลี่ราโบวิชครับผมสองเซฟติดติดกันให้ที่ว่างโอ้โหแล้วเร็วกว่าเห็นครับมาร์ติเนลลี่กำลังสดลูกนี้ลากมาแล้วยิงโอ้โหราโบวิชสามเซฟติดติดกันโอ้โหต้องดีใจทั้งทีม ดีใจเหมือนชนะโอ้โหลูกนี้เซฟยากมากแล้วบอลแม่งใกล้แล้วแบบมาเลียดด้วยยังดีทิ้งตัวปัดได้เอาเทแมนบอลแรกดีมากแล้วเกมสวนของ Schalke ที่เทมเพลแมนล็อกเข้ากลางแล้ววิ่งโอ้โหหลุดเฉยครับผมจังหวะนี้โอกาสทองของเทมเพลแมนวิ่งมาแล้วโอ้โหจะล็อกแม่งช้าไป <laughs> น่าจะหมดแรงนะผมเทมเพลแมน ดึงแล้วให้ตรงกลางกินวูดให้ตัวไกลครับผมสเตฟานบาเซติดลองยิงโอ้โห ไม่เข้ากรอบ ให้ตรงกลางเทมเพลแมนลูกนี้แลบขึ้นมาครับผมแล้วตัวสำรองอย่างลาสเม่นิ่มนิ่มโอ้โห โอ้ my และความเร็วครับลอยโซเฟด้ามาใหม่โอกาสสุดท้ายของเปิดมาเป็นลิฟ <laughs> ลาโบรวิดรับได้สวยงามจบเกมครับผมบุกมาเอาชนะเรดบูไปได้ สวยงามครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหแม่งลุ้นต้องปล่อยให้ลุ้นจนท้ายเกมอ่ะนี่ผมอันโตนินูซ่ายิงอีกแล้วยิงลูกสำคัญทุกทุกทุกแมตช์จริงๆทุกแมตช์แมตช์ต่อมาผมแพ้เลเวอร์คูเซ่นไป สองศูนย์ ไม่แปลกเลยนะเลเวอร์แม่งเก่งอยู่แล้วผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเลเวอร์ฤดูกาลนี้นี่อยู่อันดับแบบสิบสี่อ่ะคือแบบอันดับแม่งห่างมากครับผมแต่ว่าโบนิเฟสครับยิงแล้วก็เลบริสยิงนะ สองศูนย์ แพ้ไปแมตช์ต่อมาผมเราบุกไปเสมอกัตบลักครับผม หนึ่งหนึ่งกินบูทยิงอีกแล้วครับผมแล้วก็โดนวูฟยิงตีเสมอนะครับแบ่งกันไปคนละแต้มตัวสำรองอย่างคารามานผมลงมาทำประตูใช้เราชนะสตุตการ์ดไป หนึ่งศูนย์ แล้วคือคารามานยิงอีกแล้วแมตช์ต่อมา <laughs> แต่ก็แม่งแพ้ไมล์ศูนย์ห้าผมแพ้ สองหนึ่ง นะคารามานนี่แม่ง super sub จริงว่ะลงมายิงลงมายิง บอลลีกดำเนินมาถึงช่วงกลางฤดูกาลผมแมตช์นี้เราจะเจอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะเสือเหลืองอันดับเจ็ดเจออันดับหกว่ะแล้วแข่งน้อยกว่าซึ่งถ้าแมตช์นี้เราชนะก็น่าจะขึ้นไปอยู่ในกลุ่มหัวตารางเหมือนเดิมนะเบสไบนี่โอ้โหแม่งเล่นแบบเหนือชั้นจริงว่ะ กิเช่น โอ้ ยศยิงเองเสาแรก ยังดีปิดไว้แล้วราโบวิช นูซ่าให้กรีนวูดพลิกแล้วให้ตามช่องลูกนี้อันโตนูซ่าโอกาสทองที่จะขึ้นนำของ Schalke04 โอ้โหนูซ่า ได้ยังไงวะ น่าจะดีกว่านี้นะลูกนี้โอ้โหยิงปลิ้นไปเองผมนูซ่า เฉียวเสาออกไปเอาซูเล่ไปช้าเสียบอลให้โคซุกิยังไงล็อกมาถึงโคซุกิลองยิงติดบล็อก อ่าผมเกมส่วนชุดนี้ของ Schalke ต้องดูว่าจะจบได้หรือเปล่า แคนให้ตรงกลางลูกนี้เมสันกรีนวูดใส่ก้อยเรียบร้อยแล้วครับผม น่าจะไม่มีอะไรมีกรรมการยกธงทำไมวะอ๋อน่าจะฟาวล์น่าจะฟาวล์เป็นเป็นดูได้เปรียบเรียบร้อยกรีนวูดครับผมลูกนี้ยิงแม่งเหนือธรรมชาติเกินไปปะ ใส่ก้อยแบบเหลี่ยมนี้ แต่สวยจริงครับผมแคนให้มาแล้วกรีนวูดโอ้โหดีดเลย เรียบร้อยครับผม หนึ่งศูนย์กรีนวูด เมโนกิเซนชิก บิชาบูไม่ถึงจริงโอ้โหแม่งโดนอย่างเร็วพลาสติกชิก เนี่ยจังหวะแบบเราไม่มีสมาธิเลยจังหวะแบบเนี้ยเขี่ยวิ่งเขี่ยวิ่งยิงอะไรวะเนี่ยเนี่ยแตะหัวหลุดเลยลูกนี้ ไม่ทันด้วยบิชาบูหัก ให้ตัวใกล้ๆกินวูดพลิกมาแล้วดีดสุดเดิม เดมมันเก็บตกเปิดโนเข้ามือโกเบลไปโนกิเซนใช้ความเร็วมาได้โอ้โหวิ่งพาทัวร์เลยเร็วเหลือเกิน คลึงมาแล้วเลือกยิงโอ้โหนึกว่าหาย ไบรโนกิเทน นูซ่าโอ้โหลุยจ่ายสวยจัดกรีนวูดแล้วบอลแรกดีด้วยต้องดูว่าลูกนี้ของเมสันกรีนวูดแล้วครับผมไม่เหลือ สองหนึ่ง บอกเลยแม่งเข้าซ้ายเนี่ยได้ลุ้นทุกช็อตครับผมกรีนวูด หลุดมาแล้วง้างแบบ เต็มเต็มมาครับผม ไม่เหลือไบโนกิเทนเข้ากลางมาลูกนี้ให้ตามช่องแพทริกชิกแพทริกชิกโอ้โหอีกแล้ว อีกแล้วครับผมบอลมันจะเป็นใจอะไรก็เป็นใจไปหมดโอ้โหกิเทนเอาไม่อยู่จริงแล้วแต่เหนือมากชิกจับบอลแรกไม่ดีแล้วยังดีที่ขายาวจิ้มบอลลอดขาราโบวิดเข้าไป เนี่ยมันลอดขาครับผม มาใหม่ให้แล้ววิ่งกินวูดเอาพลิกได้ลูกนี้ใช้ความเร็วเมสันกรีนวูดลูกนี้ตัวไกลดีดมาถึงอันโตนิโอนูซ่า สามต่อสองเลยครับผมถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินลูกนี้ อืมแอนโทนิโอนูซ่า ยิงอีกแล้วครับผมเมื่อไหร่ที่ผมเล่นแม่งยิงตลอดเลย เวจานยกมาเป็นนูซ่าโขกได้แล้วกรีนวูด พริ้วเหลือเกินมาใหม่ที่เมสันกรีนวูดลูกนี้ดึงโอ้โหโกเบล นึกว่าสี่ยิงยิงแม่งยิงมันเหลือเกินกรีนวูดโอ้โหแล้วมาแบบพาทัวร์จริงไบโนกิเทนลูกนี้ ยังดูว่าทำยังไงหักมัดเป็นลูกราโบวิดเซฟได้ เมเมดแคนเติมขึ้นมาลูกนี้โอ้โหมีอยู่สามคนตรงกลางแคนเลือกยังไงเลือกเลือกที่ตัวข้างหลังเป็นโห คารามานยิง เหมือนจะยิงผิดเหลี่ยมไปเองครับผมเรียกมันโอ้โหวางเท้าไม่ดีมาใหม่ที่นูซ่าโยกโยกอีกที บอลตัวเติม ฮูเซนบาซิตโฮเซนบาซิตอ้าวยังไง ฮูเซนบาซิตโอ้โหโกเบลยังไม่สี่ super save เหมือนกันครับผมโกทั้งสองฝั่งแล้วหมดเวลาด้วยผลนี้นะครับผมสามต่อสอง สามแต้มในบ้าน Schalke04 โอ้โหสุดๆจริงสุดๆจริงฟอร์มฤดูกาลนี้ดีเกินคาดนะ นูซ่ายิงอีกแล้วประตูชัยอีกแล้วนี่ครับผมวันนี้สองประตูของกรีนวูดนี่แบบเน้นๆเลยสิบเจ็ดแมตช์ครับผมชนะเก้าเสมอสี่แพ้สี่ครับผมสามสิบเอ็ดแต้มถ้าครึ่งหลังเนี่ยเรายังยายังสามารถจะคงฟอร์มแบบนี้ได้ผมว่าเรามีลุ้นไปเล่นบอลยุโรปนะครับเอาไว้มาต่อกันใน part หน้าอาการสารพัดนี้นะครับผมผมขอเบรกไว้ช่วงประมาณกลางฤดูกาลละกันนะถือว่าทีมเราเริ่มจากเข้าที่เข้าทางแล้วนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะมีอะไรก็ Comment มาได้นะฮะมีความเห็นอะไรพูดมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลยแหละแล้วไว้เจอกันใหม่ตัดคลิปให้มันไม่ไม่ยาวมากเกินไปเนาะนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ